เป็นวันที่ไม่น่าออกจากบ้านเลยทุกคน แต่ว่าไม่ได้นะ เราจะมามัวอยู่แต่บ้านไม่ได้ เพราะผมมีสิ่งที่จะต้องทำให้ทุกคนดูใช่ไหมผมกำลังรีบไปนะทุกคน ไป แล้ว เวลาไม่คอยใคร ต้องรีบไป รถติดเต็มเลย รีบเกินก็ไม่ดีเหนื่อยพยากรณ์อากาศก็บอกว่าวันนี้แดดสดใสนะ สดใสมากทุกคนดู สดใสสุดๆไปเลยวันนี้ ถึงแล้ว
Rewards card. Do you wish to print a receipt?
Yeah.
Do you wish to print a receipt?
แป๊บนึงนะทุกคนสะอึกอยู่ โอเคหายสะอึกแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lit Life หลังจากแหกขี้ตาตื่นมานะครับแล้วก็ไปซื้อไอ้เจ้า Vegemite นะครับ item ที่มีคน request มาแล้วก็มันหาซื้อได้ง่ายแล้วก็มันไม่ต้องเตรียมการอะไรนะครับแล้วก็จะทำอันไหนทำได้เร็วก็ทำก่อนนะทุกคนเพื่อจะได้มีคลิปลงได้ทันอาทิตย์นี้นะครับก็ตื่นไปซื้อมาเลยนะเราจะมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะจริงๆอันเนี้ยพี่ผมก็บอกให้รีวิวตั้งนานแล้วเพราะว่ามันเป็นอาหารคล้ายๆแบบของประจำชาติอะไรประมาณนั้นนะแนวปลาร้าเลยเหมือนเป็นปลาร้าของคนออสเตรเลียเลยนะไม่รู้มันคืออะไรยังไงนะมันมีวิตามินด้วยนะมันเขียนติดนี่ว่ามีวิตามิน B นะเห็นไหมตรงตัวหนังสือสีเหลืองๆผมก็ซื้อมาเป็นแบบขนาดเล็กสุดเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือว่าอะไรยังไงนะ$3.50นะถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้ไปหยิบมานะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันแต่ก่อนที่เราจะชิมเราก็ต้องอ่านสรรพคุณของมันก่อนเราจะมารีวิวกันอย่างละเอียดเลยนะแค่ไอ้ Vegemite เนี่ยผมอ่านถูกหรือเปล่าวะเดี๋ยวมาดูกันว่าอ่านถูกหรือเปล่า
Vegemite.
Vegemite
Vegemite.
Vegemite Vegemite นะครับเป็นครีมสีดำอมน้ำตาลเขาบอกว่ามีรสชาติเค็มนำนะทำมาจากผักนานาชนิดเป็นอาหารที่คนออสเตรเลียชอบกินมากคือแบบคนที่นี่เขากินกันเยอะมากกินกันทุกครัวเรือนเลยนะครับพี่ผมก็บอกมาว่าเขากินกับขนมปังเอาไปทากับขนมปังใส่นู่นใส่นี่ใส่อะโวคาโดอะไรพวกนี้ทุกคนก็คือเหมือนเป็นแบบสิ่งที่ ควรมีติดบ้านอะไรประมาณนี้เลยนะประมาณอะไรอะบ้านเราเป็นอะไรอะพี่ผมบอกมันเปรียบเสมือนปลาร้านะแต่ปลาร้าผมก็ไม่ค่อยมีติดบ้านนะอาจจะเหมือนแบบแนวกะปิอะไรพวกนี้ป่ะบ้านเรานะเอาไปกินกับมะม่วงอะไรประมาณนี้ก็นั่นแหละในเนี่ยเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่จะกินกับขนมปังนะครับหรือบางครั้งเขาก็จะเอาไปผสมในน้ำซุปอะไรประมาณนี้ผสมซุปผสมในอะไรก็ได้ทั้งนั้น โอ้นี่ Vegemite หรือว่าตะวันกินกับอะไรก็อร่อยลองกันเลยละกันนะไม่เป็นการเสียเวลาอ่านแบบประวัติมันมาโดยคร่าวๆนะไม่อ่านเยอะเดี๋ยวจะ spoil เกินไปนะทุกคนก็ประมาณนี้แหละของประจำชาติ แล้วผมก็ได้แกะมันออกมาแล้วนี่คือด้านในของมันอย่างกับแบรนด์ กลิ่นเหมือนแบบ ซีอิ๊วดำอ่ะทุกคน กลิ่นเหมือนซีอิ๊วเลย เหมือนซีอิ๊วเหมือนอะไรอีกวะ เหมือนซีอิ๊วนั่นแหละผมคิดว่าเหมือนซีอิ๊วดำกลิ่นมันดูไม่เป็นมิตรอะสำหรับผมอะผม <sighs> ก็นั่นแหละนะทุกคน กลิ่นเหมือนซีอิ๊วครับแล้วก็ใช่มันกลิ่นมันเหมือนซีอิ๊วอะมันคือซีอิ๊วเลยทุกคนผมกำลังคิดอยู่ผมกำลังคิดว่ามันมีกลิ่นอะไรไหมที่มันพอจะ บอกหรือว่าจำกัดความในสิ่งนี้ได้แต่คือ พอดมปุ๊บก็มันมีแต่คำว่าซีอิ๊วนะครับที่อยู่ในหัวแล้วก็พอดมไปแล้วก็รู้สึกมันมวนท้องแปลกๆนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะผมสะอึกเมื่อกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันดูรู้สึกตุ้มๆต่อมๆ Made in Australia ตั้งแต่1923นะ <sighs> ในเมื่อมีคนอยากให้ผมลองรีวิวผมก็จะรีวิวนะครับต้องบอกไปก่อนนี่จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับคุณอาจจะดมแล้วรู้สึกว่าเป็นกลิ่นเหมือนอย่างอื่นอาจจะดมแล้วโอ้นี่มีกลิ่นราสเบอร์รี่อะไรประมาณนั้นนะคุณก็หาลองได้ไม่รู้ว่าที่บ้านเรามีหรือเปล่านะประเทศไทยมีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่เคยพิศวาสมันแล้วก็ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตก็จะมาลองกันให้เห็นแล้วก็พูดมากแล้วก็ชิมเลยแล้วกันแล้วก็เอามาแค่นี้พอนะครับ โอเคทุกคนก่อนที่ผมจะกินนะก็ผมไม่รู้จะเป็นอะไรหลังจากที่จะกินเจ้านี่ไปนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการรีวิวกดไลค์ครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเอาเจ้านี่เข้าไปสัมผัสกับลิ้นของผมแล้วก็จะลิ้มรสแล้วก็มาบรรยายให้ทุกคนฟังว่ามันรสชาติยังไงนะก็ภายใน3 2 1ไป รสชาติมันเหมือนหน้าของผมตอนนี้เลยทุกคน รสชาติมันงงและมันชวนขับของเสียบางอย่างออกมาทางปากจริงๆนะรสชาติเหมือนกลิ่นมันเลยทุกคน กินเข้าไปแล้วมันรู้สึกเหมือนยาอะไรสักอย่างเป็นเหมือนยาอะไรเป็นเหมือนแบบวิตามินก็คงจะเป็นวิตามินที่มันสกัดมาจริงๆนะมีความเค็มตามมาในทีหลังเค็มมาตอนนี้ก็ยังเค็มในปากอยู่ แล้วก็ไม่คิดที่จะชิมมันอีกครั้งด้วยนะทุกคนสำหรับผมแล้วมันแย่มากสำหรับผมนะครับ ผมจะไม่กินมันอีกนะแต่ก็มันอาจจะไม่ได้มีไว้สำหรับกินเฉยๆก็ได้นะมันอาจจะต้องกินกับอย่างอื่นมันอาจจะเป็นหัวเชื้ออะไรบางอย่างผมดูไอ้รูปเนี่ยดูไอ้เด็กพวกนี้มันกินนะทุกคนดูไอ้เด็กพวกนี้มันกินทุกคนมันทำไมกินอร่อยกันจังเลยนะต้องขอบคุณข้อมูลจากเว็บนี้ด้วยนะครับที่ผมมาอ่านข้อมูลเมื่อกี้ให้คะแนนด้วยละกันเต็ม10ไม่รู้ผมจะจัดมันให้อยู่ในหมวดหมู่อะไรมันจะเป็นหมวดหมู่อะไรอะหมวดหมู่ของปรุงรสหมวดหมู่แยมอะไรพวกนี้เหรอถ้าจัดในหมวดหมู่ของพวกนี้ก็เต็ม10นะผมให้2ครับยังใจดีนะให้2ถือว่าอาจจะต้องเอาไปเขาเรียกว่าพลิกแพลงอาจจะมีสิทธิ์ที่จะทำให้มันไม่รู้เนี่ยยังไงก็ไปลองกินกันได้นะครับสำหรับการรีวิวไอ Vegemite นะครับก็จบเพียงแค่นี้ครับไม่อร่อยครับทุกคนไม่กินอีกด้วย หรือว่ามันต้องกินกับขนมปังวะทุกคนแล้วตอนนี้ผมไม่มีขนมปังด้วยเนี่ยถ้าอยากให้ผมลองกินกับขนมปังนะทุกคน กด subscribe ไว้นะเดี๋ยววันหลังผมจะมากินกับขนมปังตอนนี้กินแบบสดๆไปก่อนอาจจะมากินรวมกับเนื้อจิงโจ้นะตอนนี้ยังทำใจกินเนื้อจิงโจ้ไม่ได้นะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันจนจบแล้วก็ผมจะรีวิวอะไรอีกหรือว่าใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์นะครับเหมือนกับคลิปก่อนที่ผมถามว่าคุณอยากให้ผมทำอะไรในออสเตรเลียนะครับไม่ว่าจะเป็นไปจีบสาวหรือว่า ไปเล่นกับจิงโจ้อะไรต่างๆนะครับก็ผมก็หาอะไรที่มันใกล้ตัวแล้วก็ทำได้ไวที่สุดนะก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับทุกคนเรื่องจีบสาวนี่ถ้ามันหาง่ายได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเจ้า Vegemite นี้ผมก็คงไปเอามาแล้วแหละทุกคนก็มันต้องใช้เวลานะผมยังไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะไม่ได้เจอใครเลยนะแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ของผมนี่มันไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่เอื้อแก่การไปทำอะไรสักเท่าไหร่ก็นั่นแหละมันมีเหตุผลส่วนตัวบางอย่างของผมนะครับก็ถ้ามีโอกาสไปแน่นอนไม่ต้องกลัวเรื่องส่งน้องสาวนะก็จีบสาวไม่เป็นแล้วทุกคน อยู่คนเดียวมานานเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็ได้นะอยากให้ทำอะไรสนุกสนุกแบบนี้อีกมีเนื้อจิงโจ้มีไปเที่ยวหาจิงโจ้มาออสเตรเลียก็ยังไม่ได้เจอจิงโจ้เลยนะครับเป็นสิ่งแรกที่ผมอยากจะมาแต่ก็ยังไม่ได้ไปก็ รอดูไปแน่นอนนะ คิดว่าได้ไปแน่นอนก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ต้องไปลองเอง